ดวงจันทร์เพื่อนคนเดียวของโลกเราท่ามกลางอวกาศที่กว้างใหญ่ มืดมิด และเย็นยะเยือก จึงไม่น่าแปลกใจที่เหตุการณ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ เช่นสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แล้ว Black Moon ล่ะ Blue Moon Super Moon คุณเคยได้ยินปรากฏการณ์เหล่านี้หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์เหล่านี้และวิธีที่คุณจะได้ชมมันด้วยตัวเอง เตรียมปฏิทินของคุณไว้ได้เลย ระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์คือ 384,472 กิโลเมตร ผมวัดมาแล้ว ฟังดูไม่ไกลใช่ไหม แต่เชื่อผมเถอะ คนส่วนใหญ่ประเมินระยะทางนี้ต่ำเกินไป คุณรู้ไหมว่านี่เป็นระยะทางที่สามารถเอาดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะรวมทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์มาอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับโลกของเราได้เลย ไม่น่าเชื่อเลยเนอะ ดวงจันทร์ควบคุมการไหลของกระแสน้ำบนโลก ดวงจันทร์จึงมักจะหันด้านเดียวมาหาเราเสมอ วัฏจักรของดวงจันทร์นั้นมีอยู่ไม่กี่แบบ เริ่มจากจันทร์ดับเป็นช่วงแรก ซึ่งดวงอาทิตย์จะส่องแสงไปยังดวงจันทร์ในด้านที่เรามองไม่เห็น เราจึงไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ จนเหมือนว่าดวงจันทร์ได้หายไปจากท้องฟ้า ดวงจันทร์ที่กำลังขึ้นคือช่วงแสงที่ตกกระทบดวงจันทร์เพิ่มขึ้นทีละน้อย และจันทร์เต็มดวงเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ส่องสว่างด้านที่เรามองเห็นดวงจันทร์อย่างสมบูรณ์ ดวงจันทร์ตกคือช่วงที่แสงกระทบดวงจันทร์ค่อยๆเล็กลง จนกลับมาสู่การเป็นจันทร์ดับอีกครั้ง และวัฏจักรทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง วัฏจักรของดวงจันทร์หนึ่งรอบนั้นใช้เวลา 29.5 วัน หรือประมาณ 1 เดือนถ้าเราไม่นับเดือนกุมภาพันธ์นะ และเหตุผลที่ผมบอกข้อมูลเหล่านี้เป็นเพราะว่า คุณจะได้เข้าใจปรากฏการณ์ Black Moon ได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาชมได้ยาก โดยมันจะเกิดขึ้นทุกๆ 29 เดือนหรือ 2.5 ปี คำว่า Black Moon ไม่มีอยู่ในวงการดาราศาสตร์ เพราะเป็นคำที่นักโหราศาสตร์สร้างขึ้นมา โดยเป็นคำที่ไม่เป็นทางการและมีหลากหลายความหมาย Black Moon อาจจะหมายถึงปรากฏการณ์จันทร์ดับครั้งที่ 2 ใน 1 เดือน ซึ่งปกติจะมีจันทร์ดับเพียง 1 ครั้งต่อเดือน ดังนั้นการเกิดจันทร์ดับ 2 ครั้งจึงเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยาก ซึ่งเกิดจากความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยระหว่างวัฏจักรของดวงจันทร์กับวัฏจักรประจำปีของโลก เช่นในปีอธิกสุรทิน Black Moon ยังอาจหมายถึงอย่างอื่น เช่น โดยปกติจะมีปรากฏการณ์จันทร์ดับเพียง 3 ครั้งต่อ 1 ฤดูกาล โดยทั่วไปจะเกิดจันทร์ดับขึ้น 1 ครั้งทุกๆ 30 วัน แต่ถ้ามี 4 ครั้ง Black Moon จะหมายถึงจันทร์ดับครั้งที่ 3 มันยังมีความหมายอื่นๆที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมอยู่อีกด้วย ตัวอย่างเช่น ใช้เรียกเดือนกุมภาพันธ์ที่ไม่มีจันทร์ดับ หรือพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกๆ 19 ปี มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับ Black Moon หรอ ดวงจันทร์ทั้งดวงจะถูกซ่อนไว้บนท้องฟ้าในช่วงจันทร์ดับตามปกติ แต่ในช่วง Black Moon นั้น คุณจะสามารถเห็นเงาดำของดวงจันทร์ โดยคุณต้องเลือกสถานที่เหมาะๆที่ไม่มีแสงไฟของเมือง หากคุณอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ คุณก็แทบจะไม่สามารถมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้โดยไม่ใช้กล้องโทรทัศน์ นอกจากนี้ เนื่องจากท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีดำในระหว่างปรากฏการณ์นี้ คุณจึงสามารถเห็นกลุ่มดาวต่างๆที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน รวมทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์ด้วย ครั้งสุดท้ายที่ปรากฏการณ์ Black Moon นี้เกิดขึ้นคือวันที่ 30 เมษายน ปี 2022 คุณสามารถมองเห็นได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ยกเว้นเขตแปซิฟิก 阿拉สกา และเขตเวลาฮาวาย อโลฮา ใช่ น่าเสียดาย ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณได้ยินเกี่ยวกับ Black Moon แสดงว่าคุณพลาดไปแล้ว ตอนนี้คุณจะต้องรออีก 2 ปีครึ่ง Black Moon ครั้งต่อไปถึงจะเกิดขึ้น ในเดือนกันยายนปี 2024 ตามคำจำกัดความมาตรฐาน และในวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2023 ตามคำจำกัดความตามฤดูกาล แต่ไม่ต้องกังวล คุณยังมีโอกาสชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อื่นๆ อยู่ตลอดเวลา การละครั้งหนึ่งบนบลูมูนไม่ได้หลอกนะ นี่ผมพูดจริงๆ คุณสามารถชมบลูมูนได้ แต่ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินตามตัวอักษรขนาดนั้น ดวงจันทร์ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แต่นี่คือปรากฏการณ์ที่นักโหราศาสตร์เรียกพระจันทร์เต็มดวงครั้งที่ 2 ใน 1 เดือน แบล็กมูนและบลูมูนนั้นมีความคล้ายคลึงกันตามคำจำกัดความ แต่ที่จริงแล้วเป็นสิ่งตรงกันข้าม แบล็กมูนหมายถึงการเกิดจันทร์ดับครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นได้ยากใน 1 เดือน ส่วนบลูมูนคือพระจันทร์เต็มดวงครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นได้ยากเช่นกัน ทั้งสองอย่างที่เกิดขึ้นทุก 29 เดือน ก็ไม่ได้หาชมได้ยากใช่ไหมล่ะ น่าแปลกที่ปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่าบลูมูน โดยฟิลิป ฮิสค็อกนักคติชนวิทยาสันนิษฐานว่า ความหมายตามปฏิทินของคำว่าบลูมูนนั้น ถูกคิดขึ้นครั้งแรกในปฏิทินโหราศาสตร์ของเกษตรกรชาวเมน ในปี 1937 ยังมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าซูเปอร์มูนคุ้นๆกันไหม เตรียมกล้องดูดาวและมองหาเนินเขาเอาไว้ เพราะในปรากฏการณ์นี้คุณจะได้เห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สว่างไสวเป็นพิเศษ เหมือนที่เราเคยเห็นแต่ในหนังเท่านั้น ซูเปอร์มูนหมายถึงอะไรกันแน่ อย่างที่คุณทราบ ดวงจันทร์ไม่ได้โคจรรอบโลกในวงโคจรที่เป็นวงกลม วงโคจรของมันเป็นวงรี และจุดที่อยู่ใกล้โลกที่สุดเรียกว่าจุดโคจรใกล้ที่สุด ซูเปอร์มูนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดพระจันทร์เต็มดวงตรงกับวันที่มีจุดโคจรใกล้โลกที่สุด ด้วยเหตุนี้ ดวงจันทร์จึงดูใหญ่และสว่างเป็นพิเศษ โดยดูเหมือนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้น 14% และสว่างกว่าปกติ 30% อย่างไรก็ตาม ผู้คนมักจะสับสนปรากฏการณ์นี้กับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ภาพลวงตาดวงจันทร์ โดยในช่วงภาพลวงตาดวงจันทร์นั้น ดวงจันทร์จะลอยต่ำเหนือขอบฟ้า และจะมองเห็นว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นจากพระจันทร์เต็มดวง 12 หรือ 13 ครั้งใน 1 ปี และจะมี 3 หรือ 4 ครั้งที่เป็นซูเปอร์มูน แต่ส่วนใหญ่ไม่มีนัยสำคัญมากนัก คุณอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเลย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือซูเปอร์มูนขนาดใหญ่ที่หาชมได้ยาก ในระหว่างช่วงเวลานี้ ดวงจันทร์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นจริง ซูเปอร์มูนที่ดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี 2016 น่าเสียดายที่ซูเปอร์มูนที่ดวงจันทร์มีขนาดใหญ่หาชมได้ยากนั้น เกิดขึ้นทุกๆ 18 ปี ซึ่งครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นในปี 2034 แต่เราสามารถชมซูเปอร์มูนที่มีขนาดเล็กกว่าได้ค่อนข้างบ่อย โดยในปี 2022 จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายน และ 16 กรกฎาคม นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ตรงกันข้ามที่เรียกว่าไมโครมูน คุณคงเดาได้ว่าคำนี้หมายถึงอะไร ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวงอยู่ในจุดที่ห่างจากโลกมากที่สุด โดยจุดนี้เรียกว่าจุดโคจรไกลสุดจากโลก ไมโครมูนครั้งต่อไปในปี 2022 จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน และในปี 2023 เราจะมองเห็นได้ในวันที่ 7 มกราคม 5 กุมภาพันธ์ และ 16 สิงหาคม แน่นอน คุณไม่จำเป็นจะต้องคอยติดตามปรากฏการณ์แต่ละอันเหล่านี้ก็ได้ เพราะคนส่วนใหญ่สนใจปรากฏการณ์จันทรุปราคาและสุริยุปราคามากกว่า อ๋อ คุณเป็นหนึ่งในคนที่สับสนระหว่างปรากฏการณ์ทั้งสองนี้ไหม มาลองทดสอบตัวเองกัน เอาล่ะ มาหยุดวิดีโอนี้ไว้สักครู่ แล้วอธิบายว่าปรากฏการณ์ทั้งสองนี้หมายความว่ายังไง เอาล่ะ ลองเปรียบเทียบคำตอบของคุณกับคำจำกัดความที่ถูกต้องกัน กลับมาแล้วใช่ไหม โอเค สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ทั้งหมดหรือบางส่วน สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นได้เฉพาะช่วงจันทร์ดับ เมื่อเรามองไม่เห็นดวงจันทร์ หลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้หาชมได้ยากสุดๆ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย ส่วนจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์โดนเงาของทั้งโลกตกกระทบทั้งหมดหรือบางส่วน โดยจันทรุปราคาสามารถเกิดขึ้นได้เฉพาะในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เมื่อดวงจันทร์อยู่ใกล้กับโหนดของวงโคจรเท่านั้น หากคุณแยก2ปรากฏการณ์นี้ถูก คุณเก่งมาก แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะหลายคนก็สับสนเหมือนกัน ในปี 2022 นี้ สุริยุปราคาบางส่วนจะเกิดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคม โดยจะรับชมได้ในยุโรป เอเชียใต้ และเอเชียตะวันตก แอฟริกาเหนือ และแอฟริกาตะวันออก และมหาสมุทรแอตแลนติก อย่างที่บอกไว้ สุริยุปราคาเต็มดวงไม่ได้หาชมได้ยากอย่างที่หลายๆ คนคิด แต่ปัญหาคือ ปรากฏการณ์นี้ไม่สามารถมองเห็นได้จากส่วนใดส่วนหนึ่งของโลกเสมอไป ดังนั้น หากคุณต้องการชมปรากฏการณ์นี้ อย่าลืมมองหาปฏิทินดาราศาสตร์และดูว่าคุณจะมองเห็นได้จากส่วนใดของโลก และอย่าลืมเตรียมแว่นตาพิเศษไว้ด้วยล่ะ จันทรุปราคานั้นเกิดขึ้นบ่อยกว่าสุริยุปราคามาก จันทรุปราคาบางส่วนเกิดขึ้นเกือบทุกเดือน แต่จันทรุปราคาเต็มดวงในปี 2022 นั้น จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 7-8 พฤศจิกายน คุณสามารถมองเห็นได้จากเกือบทุกส่วนในโลก ยกเว้นแอฟริกา ผมได้ยินมาว่าพวกม้าลายไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะ ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารที่น่าสนใจอย่างแท้จริง ถึงมันจะเป็นแค่หินกลมๆก้อนเล็กๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับมัน มีปรากฏการณ์เกี่ยวกับดวงจันทร์ที่หาชมได้ยากอันไหนบ้างที่คุณเคยเห็น หรือคุณอยากเห็นในชีวิตของคุณ คุณเคยชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หายากและน่าสนใจบ้างไหม มาเล่าให้ฟังกันในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ